สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการประชุมออนไลน์ที่มีคุณภาพภาพไม่ชัด คุณภาพเสียงไม่ดีขาดขาดหายหายนะครับ วันนี้ผมมีproduct ล้ำๆที่จะมาแนะนำให้ท่านก็จะเป็นยังไงไปดู
Ashley! Look at me.
สวัสดีครับ อยู่กับช่างบิ๊กติดกล้องนะครับ วันนี้ก็มารีวิว Conference Cam นะครับ ก็เป็นของทาง Logitech ตัวนี้ก็เป็นชื่อรุ่นชื่อ Conference Connect นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัวเดียว all in one เลย มีทั้งกล้อง มีทั้งลำโพง มีทั้งไมค์อยู่ในตัวนะครับ เดี๋ยวสเปคเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองเล่าให้ฟังนะครับ ตัวนี้สเปคของกล้องของเขาเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เป็น เอช ดี นะครับ แล้วก็ตัวเสียงเนี่ยทำได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย คือสามารถรับเสียงได้จากรอบๆตัวของเขาได้เลยนะครับ รวมถึงนี่คือเสียงของไมค์ทีนี้เสียงของลำโพงเองก็มีทั้ง สามร้อยหกสิบ องศานั้นเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เราไปตั้งตรงนี้ตรงกลางโต๊ะเนี่ย แล้วคนประชุมเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงกันทั่วถึงนะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่จะใช้สำหรับ meeting เนี่ย หนึ่งถึงหก คนขึ้นไปนะครับ เป็นขนาดไซส์เริ่มต้นจนถึงไซส์กลางเลยสำหรับการประชุมฝั่งหนึ่งนะครับ เรียกว่าใช้ได้งานได้หลากหลายสถานการณ์นะครับ การประชุมทางไกลหรือประชุมต่างจังหวัดหรือประชุมอะไรเนี่ยก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับพกพาง่ายในตัวของเขาเองเนี่ยมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับก็ชาร์จเต็มแล้วสามารถเชื่อมบลูทูธแล้วก็ใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ได้ใช้กับ พี ซี ก็ได้ใช้กับโน้ตบุ๊กก็ได้แล้วก็หรือใช้กับตัวมือถือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้มีมีสเปคอะไรที่น่าสนใจอีกก็ตัวกล้องนะครับกลับมาที่ตัวกล้องอีกทีหนึ่งตัวกล้องเนี่ยมี digital pan mechanic นะครับก็คือสามารถ pan pan กล้องแบบดิจิตอลได้ด้วยนะครับแล้วก็มีตัว mechanic ตัว tilt ตัวเงยหน้าขึ้นลงที่เป็น mechanic ก็สำหรับการจัดวางมุมกล้องบางทีตัวกล้องสูงกว่าตัวผู้ประชุมหรือตัวกล้องเตี้ยกว่าตัวผู้ประชุมเนี่ยก็สามารถปรับมุมกล้องได้ด้วยนะครับนอกจากนี้มีอะไรให้นะครับมีบลูทูธอย่างที่เรามีอยู่แล้วนะครับมีตัว เอ็น เอฟ เอ็น เอฟ ซี นะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายครั้งแรกนะครับในการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเป็นระบบ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยแปะทาบให้มันคุยกันแล้วก็เชื่อมต่อกันได้เลยนะครับไม่ต้องทำการ search ไม่ต้องการอะไรนะครับต่อไปก็มีเรื่องของเสียงตัวลำโพงตัวไมค์เนี่ยเราสามารถตั้งตรงนี้เนี่ยแล้วก็ผู้พูดเนี่ยสามารถอยู่ห่างได้ถึง สิบสอง ฟุตเลยนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าบางทีเราพอที่ตัวไซส์ของคนที่เข้าประชุมด้วยเนี่ยอยู่ไม่ใกล้กันเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ยเราก็สามารถวางแล้วไม่ต้องตะเบงเสียงขึ้นไปเพื่อที่จะให้เสียงเข้าไมค์ได้นะครับตัวนี้รองรับอะไรอีกก็รองรับกับการใช้กับพวกโปรแกรมพวก Microsoft Lync Skype เรื่องของ Cisco พวกนี้เขาได้ Certification มาอยู่แล้วนะครับก็คือทำงานได้ด้วยกันได้ดีนะครับมีการลด noise ลด cancelling ของพวกอะคูสติกเสียงก้องเสียงอะไรนะครับก็ตัวนี้ก็มีให้ด้วยโอเคแล้วก็เวลาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ได้เลยแล้วก็เป็นแบบระบบเป็น plug and play นะครับเสียบปุ๊บใช้งานปั๊บได้เลยทั่วๆไปปกตินะครับมีอะไรที่น่าสนใจอีกระยะเวลาชาร์จตรงนี้เราชาร์จใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณสามชั่วโมงไม่ว่าจะผ่าน ยู เอส บี หรือผ่าน เอ ตัว อะแดปเตอร์ เอ ซี ที่เขาแถมให้มาในกล่องนะครับ ก็ชาร์จเสร็จปุ๊บ สาม ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถใช้งานสำหรับเป็น video conference เนี่ยได้ยาวถึง สาม ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงการที่ใช้เป็นระบบบลูทูธ audio เนี่ยต่อเชื่อมบลูทูธเป็นลำโพงบลูทูธเนี่ยใช้ได้ถึง สิบห้า ชั่วโมงเลย ก็เรียกว่าชาร์จครั้งเดียวสามารถใช้ได้ยาวๆตลอดวันได้เลยนะครับ หรือเป็นอาทิตย์ได้เลยสบายๆนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยมีตัวรีโมทให้ในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่ารีโมทอยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำกันต่อไป โอเคคร่าวๆสำหรับเรื่องสเปคก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาแนะนำตัวสินค้าให้ดูแล้วกันว่ามันมียังไงหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานยังไงได้บ้างก็ฝากติดตามต่อครับ มาดูกันบ้างว่าในกล่องให้มาอะไรมาบ้างนอกเหนือจากไอตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะตัวกล่องให้ดู โอเค กล่องเขาก็เป็นกล่องสีนี้ครับ สีน้ำตาลทั่วๆไป ทีนี้ตัวกล่องเขาก็จะแถมอะแดปเตอร์นะครับที่เอาไว้ชาร์จไฟก็ประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type B ไป Type A นะครับ ไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับที่จะใช้สำหรับหัวแปลงต่างๆสำหรับใช้ในต่างประเทศนะครับ บางทีหัวปลั๊กเราไม่เหมือนกัน ก็จะมีแถมให้ด้วยนะครับ ก็คร่าวๆในกล่องมีให้อยู่ประมาณนี้ครับ ถัดไปจากตรงนี้เราก็จะแนะนำตัวการใช้งานนะครับ ว่าจะใช้งานยังไง เช่นการต่อบลูทูธตัวนี้เข้ากับตัวมือถือกับ iPad ว่าเป็นยังไง การใช้งานที่เป็นระบบ เอ็น เอฟ ซี ใช้งานยังไงต่อเชื่อมต่อกันยังไง ก็เดี๋ยวฝากติดตามต่อในคลิปได้เลยครับ ตัว Product เนี่ยผมแกะออกจากกล่องมาแล้วแล้วมาวางอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มมาจากตัวนี้กันก่อนเลย โอเค ตัวของเขาครับก็สูงอยู่ประมาณขวดน้ำประมาณลิตรครึ่ง ด้านล่างก็จะเป็นส่วนที่เป็นลำโพงกับไมค์ที่ซ่อนไว้อยู่นะครับ ทีนี้เขามีรีโมท attach มาด้วยนี่ครับ ก็จะมาแนะนำตัวปุ่มในรีโมทของตัว Logitech Conference Connect นะครับ จะมีปุ่มประมาณนี้แหละไม่เยอะนะครับ ก็ข้างบนจะเป็นปุ่มเปิดปิดไมค์เปิดปิดไมค์เวลากดปุ่มนี้เนี่ยก็ไฟสีแดงที่ตัว Logitech ก็จะขึ้น นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีปุ่มที่ถัดลงมาเป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะก็กดเพิ่มได้ นะครับ ต่อไปปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเหมือนปุ่ม pan pan ตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นการ pan กล้องไปทางมุมต่างๆของตัวภาพที่ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มซูม ซูมออก ซูมเข้านะครับ สุดท้ายก็จะเป็นคู่นี้ก็คือปุ่มรับสายวางสาย ทีนี้มาแนะนำตัวลำโพงต่อนะครับ ข้างบนเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีกล้องตัวหนึ่งความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ซูมได้ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ก็ทีนี้มันตัวกล้องอ่ะสามารถเลือกที่จะ pan ขึ้นบนขึ้นล่างได้โอเค ถัดมาก็น่าจะเป็นช่องไมค์ครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มที่เป็น touch screen ละลดเพิ่มเสียงกด touch screen ได้ กดปิดไมค์ปุ่ม ลดเสียง สุดท้ายก็น่าจะเป็นปุ่มแสดงสัญลักษณ์ของแบตที่อยู่ในตัวเครื่องนี้ว่ายังมีแบตอยู่ไหมนะครับ และทีนี้มันมีความพิเศษนิดนึงคือตัว Magic Remote อย่างที่เล่นไปแล้วคือมันเป็นแม่เหล็กดูดกันสามารถดูดที่จะปิดเก็บ ทีนี้มาแนะนำกันต่อสำหรับตัวปุ่มที่เป็น touch screen ด้านบนของ Logitech Connect ตัวนี้นะครับ ก็จะมีข้างบนมีอยู่ สี่ ปุ่มด้วยกันปุ่มหลักๆ ก็คือปุ่ม power on off นะครับตรงนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นโหมดการทำงาน สอง โหมด โหมดทำงานแบบ ยู เอส บี เผื่อบางท่านจะไปต่อเข้าคอมได้เลยนะครับ เป็น plug and play ด้วย ต่อไปก็จะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มบลูทูธเราจะใช้งานคู่กับ iPad ใช้งานคู่กับมือถืออะไรอย่างนี้ก็ใช้ผ่านปุ่มบลูทูธได้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไมค์ตัวนี้นะพอกดปุ๊บมันก็ไฟแดงก็จะขึ้นนะครับ ก็จะบอกสถานะว่าตอนนี้ตัวลำโพงของเราได้ทำการปิดไมค์อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเจ้าตัวด้านหลังของตัว Logitech Connect นะครับ ข้างหลังเขาก็จะเรียบๆง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็น เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานในโหมด เอ็น เอฟ ซี เนี่ย เราก็สามารถเอาอุปกรณ์มือถือหรือ iPad หรืออะไรต่างๆที่มีระบบ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยมาทาบไว้บริเวณนี้นะครับ เพื่อจะคุยกับสื่อสารกันกับเจ้า Logitech Connect นะครับ เพื่อจะต่อบลูทูธกันได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ ยู เอส บี Type B นะครับ ตรงนี้สามารถใช้เสียบแล้วก็เชื่อมต่อตัวกับโน้ตบุ๊กกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะใช้การ conference กันต่อนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นพอร์ตที่เป็นพอร์ตอะแดปเตอร์นะครับ ไว้ชาร์จไฟประมาณนี้หลักคร่าวๆทีนี้เดี๋ยวผมจะทดลองต่อ เอ็น เอฟ ซี กับเครื่องมือถือที่อยู่ในมือผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Huawei พี สามสิบ นะครับ ทีนี้ผมเปิดอะไรแล้วบ้าง ก็เปิดฟังก์ชันทั่วไปครับ เป็น เอ็น เอฟ ซี แล้วก็เปิดบลูทูธไว้นะครับ ทีนี้จะทำการเชื่อมต่อละ จริงต้องทาบทิ้งไว้กันสักพักหนึ่ง พอมัน pairing กันเสร็จเนี่ย ไฟกระพริบก็จะหยุดลงนะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้งานเจ้าลำโพงนี้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการต่อบลูทูธกับเจ้า Logitech Conference Connect ตัวนี้นะครับ กับ iPad ที่อยู่ตรงนี้นะ ก็วิธีการเริ่มต้นปรับให้มันไปอยู่โหมดบลูทูธก่อนนะ เรากด Touchpad ข้างบนนะครับ แล้วกดค้างไว้ ทีนี้สถานะของตัวไอ้ Logitech Connect เนี่ยจะเปลี่ยนจากสีเขียวเมื่อกี้นะเป็นสีน้ำเงินกระพริบ ทีนี้เราก็จะหาเจอใน iPad ละ ใน iPad เราก็เปิดมาหน้าที่เป็นบลูทูธแล้วก็เรากดต่อกับอุปกรณ์ที่ชื่อ Connect อ่าพอต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีเสียงขึ้นมานะครับ แล้วก็สถานะจากสีฟ้ากับพริบเมื่อกี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวแล้ว ทีนี้ก็ลองเปิดเอ่อเสียงให้ดู ทางตัวเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดนะครับ จากข่าวเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของเซิร์ฟเวอร์กล้อง อ่ะเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อครับก็ทีนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัว Conference Connect ตัวนี้นะครับ ในโหมดที่เป็นโหมด ยู เอส บี นะครับ ทีนี้เราใช้อยู่แค่นี้เลยครับ ตัวเครื่องแล้วก็ตัวสายที่เป็น ยู เอส บี ของที่เขาแถมมากับตัวกล่องนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ฝั่งที่เป็น ยู เอส บี Type B นะครับ เสียบเข้ากับข้างหลังตัว connector ตรงนี้ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ Type A นะครับ เสียบเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กของผมตรงนี้นะครับ เสียบแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวผมจะลองเปิดทดสอบเปิดเสียงให้ฟัง
Let me see what spring is like on Jupiter.
นะเรียบร้อยครับ ก็ เสียงก็ออกเรียบร้อยนะครับ ก็เชื่อมต่อง่ายๆอย่างนี้เลยก็คือเสียบเสียบเสียบใช้งานได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นการ conference ละกันผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เห็นคุณภาพของภาพที่มาจากตัวกล้องตัวนี้ แล้วก็เสียงไมค์ที่มาจากตัวกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองดูว่าคุณภาพภาพจะเป็นยังไงนะครับ ถัดไปเราก็จะทดสอบกับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ ใช้การโทรไลน์นะครับ โทรไปโทรมาระหว่างไลน์แล้วก็ให้บลูทูธออกจากตรงนี้ เสียงออกจากตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูในคลิปถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการเปิดเพลงและการให้ลองฟังเสียงของเจ้าตัวนี้ว่าเปิดเพลงเป็นยังไง เปิดคลิปเป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูคุณภาพเสียงกันตรงนั้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เดี๋ยวจะทดสอบสถานการณ์จริงเลยพอดีผมได้เอาไปใช้ในการ conference เพื่อจะคุยกับทางบริษัทหนึ่งอีกทางบริษัทหนึ่งลองดูว่าคุณภาพการใช้งานจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ท่านได้สะดวกสบายมากขึ้นไหมครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามชมต่อในคลิปได้เลยครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้เรากำลังทำการทดสอบตัวภาพและเสียงของเจ้า Logitech Connect ตัวนี้นะครับ ผ่านโปรแกรม Google Meet นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะให้ดูเรื่องของภาพแล้วกันว่าภาพที่ได้เป็นยังไง ความคมชัดแบบ Full เอช ดี เป็นยังไงนะครับ และทีนี้ให้ test เรื่องของเสียงด้วยนะครับ ว่าเสียงที่รับมาจากเสียงผมเนี่ยที่ผ่านไมค์ตัวของ Logitech Connect ตัวนี้นะครับ ในสภาพห้องที่เป็นห้องออฟฟิศปกติขนาดสี่คูณสี่ประมาณนะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งปลายทาง ฝั่งที่เป็น iPad device ที่เป็น iPad ที่ผมจ่อไว้อยู่เนี่ย เสียงที่ได้เป็นยังไง ฟังแล้วคมชัดไหมนะครับ มีอาการก้องไหม ก็ลองลองลองฟังดู นอกเหนือจากเรื่องนี้เนี่ย ตัวกล้องยังสามารถทำระบบเรื่องของตัวซูม ซูมเข้าไปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะ ทีนี้ก็จะเป็นการซูมเข้า โอเค แล้วก็มีซูมออกได้นะครับ ทีนี้เราอยากให้เลื่อน สมมติมีผู้ผู้ผู้ประชุมเนี่ยอยู่หลายท่านนะครับ สี่ห้าคนเราอยากจะเลื่อนมุมกล้องให้ไปทางขวาไปอยู่ฝั่งของผู้พูด ก็จะสามารถซูมได้สั่งได้จากทางรีโมทตัวนี้นะครับรีโมทตัวนี้นะ แล้วก็เลื่อนทางขวาเลื่อนทางซ้ายได้นะครับ ขึ้นบนก็ได้นะครับ แล้วก็ลงล่างได้ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มแนะนำก็คือปุ่มโทรกดวางครับ สมมติเราใช้งานเราอยากจะปิดเสียง เราสามารถกดปุ่มกลับมาเปิดเสียงใหม่ ฝั่งนู้นก็จะไม่ได้ก็จะได้ยินเสียงตั้งแต่เราที่เริ่มเราเริ่มเปิดเสียงนะครับถ้ากดปุ่มวางได้ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับตัว Logitech Connect นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกทีนึงก็คือทดสอบที่เป็นการพูดคุยประกอบผ่านระบบที่เป็นโหมดที่เป็นโหมด ยู เอส บี นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองโหมดที่เป็นโหมดบลูทูธบ้างนะครับจะใช้โปรแกรมโปรแกรม ไลน์ การโทรเข้าไปหาเครื่องที่เป็น iPad เครื่องนู้นนะครับ แล้วก็ลองดูว่าคุณภาพเสียงเป็นไงดีเหมือนเดิมไหมนะครับ สวัสดีครับ ก็ทีนี้จะเป็นการทดสอบการวิดีโอคอลผ่านตัวโปรแกรม ไลน์ ในมือถือนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะใช้ตัว iPhone นะครับผมต่อเข้ามาตัว Logitech Connect นะครับแบบบลูทูธนะครับ แล้วก็จะใช้เสียงใช้ไมค์จากตัว Logitech Connect นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะออกไปทางตรงนู้นนะครับ ก็ให้ให้ท่านลองชมคลิปนี้แล้วลองฟังเสียงที่ได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ การใช้งานแบบในรูปแบบนี้นะครับ ก็โอเค
นี่ก็จะเป็นส่วนของ template นะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยก็จะมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แบบ แต่จริงๆต้องบอกว่า template ที่มันมีในระบบทั้งหมดค่ะ มันก็จะมาจากตัวระบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นบาง template ที่เราอ่าเลือกมามีบางส่วนที่เราไม่ชอบก็คือลบทิ้งได้ เราอาจจะอยากเพิ่มข้อมูลบางส่วนเข้าไปค่ะ นี่ก็คือปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลย ไม่ได้ถูก fix ไว้ค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวมาสรุปกันครับ ก็หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างการใช้งานแล้วทดสอบการใช้งานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทั้งโปรแกรม Google Meeting การใช้งานผ่านผ่าน ไลน์ที่เป็นบลูทูธนะครับ หรือการ conference จริงๆเนี่ยบรรยากาศการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือดีเลยนะครับ ไม่ว่าของจะเป็นทางภาพนะ ภาพที่ได้ก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สองล้านเมกะพิกเซลนะครับ ก็ให้ความคมชัดมากกว่ากล้องเว็บแคมทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโน้ตบุ๊กเอยหรือว่าจะเป็นตัวมือถือที่เราจะใช้ในการ FaceTime กันเนี่ย ก็ตัวนี้ผมว่าได้ความความคมชัดมากกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าคือที่ดีเลยก็คือเสียงของเขาครับ ก็คือเรื่องของเสียงลำโพง เสียงของไมค์นะครับ ก็ทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยถูกต้องลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ลดของโอกาสของเสียง noise เสียงกล้องที่อยู่ในสถานที่ที่เป็นห้องประชุมเอยหรือว่าอะไรเงี้ยมีเสียงกล้อง ตัวนี้มีระบบที่เป็น cancel ตัวเสียงกล้องด้วยเสียงน้อยด้วยนะครับ ก็ทำให้การประชุมของเราลื่นไหล smooth มากขึ้นนะครับ คุณภาพที่ได้ก็มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มีใช้โหมดกับ ยู เอส บี นะครับ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้งานผ่าน ยู เอส บี ได้ที่มันเป็น plug and play เลยใช้งานง่ายๆเลยอย่างที่ทำให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ตัวบลูทูธเองก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ต่อกับมือถือต่อกับ iPad ทำการโทร Skype โทร ไลน์ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆได้เลย แล้วก็ใช้ในการฟังเพลงก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเจ้าตัวนี้ ผมว่าคงอาจจะเหมาะกับองค์กรนะครับที่มีขนาดการการประชุมประมาณหนึ่งถึงหนึ่งท่านถึงหกท่านเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเขารับเสียงได้ไกลนะครับ แล้วก็ส่งเสียงมาได้ไกลนะครับ ก็ทำให้การประชุมเนี่ยสามารถรองรับกับคนได้จำนวนมากนะครับ ถัดไปเหมาะกับใครอีกอาจจะเหมาะกับท่านที่มีลักษณะงานที่ต้อง work from home นะครับ ทำงานที่บ้านนะครับ บางทีอาจจะไม่เหมาะที่จะใช้กล้องจากทางเว็บแคมจากทางโน้ตบุ๊กเอง หรือว่าลำโพงเอง หรือไมค์เองที่มันไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับหรือว่าเป็นท่านที่ทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยแล้วต้องมี meeting ด้วยมีประชุมด้วยเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน เราสามารถเพราะตัวเขาเองเนี่ยมีแบตเตอรี่ไม่ต้องเสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลา เราสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อเชื่อมต่ออย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ สามารถเกิดการประชุมที่มีคุณภาพได้นะครับ ตอบโจทย์เลยอยากแนะนำให้ใช้ละกันนะครับ ก็สำหรับ product ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันกับ Logitech Conference Connect นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะก็ฝากไว้ด้วยละกัน ถ้าท่านใดสนใจนะครับ add ไลน์แอดมาได้เลยนะครับ s i b n s นะครับแล้วก็เบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้นะครับ ช่องทางอื่นๆที่จะติดต่อเรานะครับ ก็มีช่องทางแฟนเพจของเรานะครับ Facebook นะครับก็เป็น BEENAS.net นะครับแล้วก็ช่องทางต่อไปครับช่องทาง YouTube ช่องทางนี้ BEENAS Official นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ